ศึกเขมรตอนที่ 4 ถล่มสนามบินพระตะบอง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 2 พันตรีวันซาเลนหัวหน้าขบวนการกู้ชาติเขมรผู้รับเป็นมือสังหารเสียเองต่อภารกิจถล่มเครื่องบินของศัตรูแบบ R30 ในครั้งนี้ขีดความสามารถระดับหัวหน้าใหญ่ที่สามารถแทรกตัวแหวกแนวของเวรยามรักษาความปลอดภัยของสนามบินพระตะบองเข้าไปจนถึงจุดซุ่มที่เหมาะทั้งการป้องกันตนเองและได้ระยะที่เหมาะสมกับเป้าหมาย ยังไม่มีวี่แววว่ามีสิ่งผิดปกติอื่นๆจะเกิดขึ้นเสียงของเวรยามในบังเกอร์ยังแว่วมาให้ได้ยินอย่างต่อเนื่อง เวลาเกือบชั่วโมงที่ผ่านไปไม่ปรากฏชุดระวังป้องกันสนามบินลาดตระเวนเดินเท้าเคลื่อนกายมาให้เห็นอีกเช่นกันแต่รถกัส 66 คันนั้นยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งวนไปรอบๆสนามบินรอบแล้วรอบเล่าโดยยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด มือสังหารยก RPG B40 ขึ้นประทับไหล่เตรียมเล็งแต่มันมืดมืดมากเกินไปแม้จะพยายามเพ่งสายตาให้มากเพียงใดก็ไม่สามารถมองให้เห็นศูนย์เล็งได้ในโอกาสนั้นเขาไม่สามารถปรับสายตาให้เคยชินกับความมืดได้เลยเพราะแสงไฟจากหอบังคับการแสงไฟจากรถลาดตระเวนกับแสงตะเกียงจากบางจุดในสนามบินรบกวนสายตาแต่ปัญหาเพียงเท่านี้ไม่สามารถขวางกั้นความสำเร็จของมือสังหารอย่างพันตรีวันซาเลนได้หรอกเมื่อแวบหนึ่งของปฏิภาณได้บอกเขาว่าควรจะแก้ปัญหาการมองศูนย์เล็งของอาวุธไม่เห็นนี้ได้อย่างไร B40 ที่ประทับบ่าถูกลดลงว่างราบกับพื้นดินอีกครั้งมือสังหารหันไปมองรถลาดตระเวนทางด้านขวามืออีกประมาณไม่เกิน1 นาทีมันจะต้องผ่านเข้าไปแล้วเลยไปทางฝั่งด้านตรงข้ามอีกครั้งตามภารกิจของมัน แล้วทุกอย่างก็เริ่มเข้าล็อกมันเป็นไปตามที่คิดเอาไว้ทุกอย่างรถกัส 66 คันนั้นวิ่งไปถึงฝั่งด้านตรงข้ามซึ่งอยู่แนวเดียวกันระหว่างมือสังหารกับเหยื่อสังหารอาน30ลำนั้น B40 ถูกยกประทับบ่าอีกครั้งโดยมาดของผู้ชำนาญการใช้ เครื่องบินเป็นเงาบังแสงไฟรถเช่นเดียวกับเห็นเงาของศูนย์เล็งอาวุธแม้ภาพการเล็งจะไม่คมชัดนักแต่ประสบการณ์ในการใช้อาวุธบอกเขาว่าภาพการเล็งครั้งนี้ใช้ได้แล้ว มือสังหารกลั้นลมหายใจหลับตาซ้ายเขม็งตาเล็งด้วยสายตาขวาเกร็งมือขวาค่อยๆบีบไกกระทั่งกลไกควบคุมการยิงด้วยไฟฟ้าของจรวด RPG B40 ทำงาน เสียงแผ่นหางนำทิศของจรวดทำงานดังเสียดแหลมแทงเข้าประสาทหูจนชาว่าไปทั่วไขสันหลังหัวจรวดแบบกระทบแตกกระทบลำตัวเครื่องบินอาน30ที่บริเวณโคนปีกด้านหน้ายังเหมาะเหม็งประกายไฟจากแรงระเบิดเพียงแวบเดียวก็จริงแต่ก็ช่วยให้มองเห็นได้ว่าลำตัวของอาน30ณจุดนั้นระเบิดออกมาทั้งกระบี่ รถลาดตระเวนเร่งความเร็วทันทีชาร์จตัวเองเต็มที่ทั้งนี้เพื่อผล2ประการคือเร่งตัวเองให้เร็วเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าของจรวด RPG ถ้ายังมีอยู่กับรีบมาที่เกิดเหตุเพื่อส่งชุดลาดตระเวนลง ประกายไฟจากแรงขับท้ายจรวดที่ปกติไปไกลได้ถึง15ฟุตฟ้องที่ตั้งของตัวเองเวรยามในบังเกอร์ทั้งสองฟากเมื่อหายจากอาการตะลึงจึงหันลำกล้องปืนกลเข้าใส่ทันที บังเกอร์ทางขวาของมือสังหารยิงก่อนแต่กระสุนตกเลยข้ามมือสังหารไปปืนกลกระบอกนั้นไอ้พลยิงคงจะมองเห็นแสงจากวิถีกระสุนว่ากระสุนที่ยิงออกไปทำท่าจะเลยไปถูกพวกเดียวกันในบังเกอร์ฝั่งตรงข้ามจึงหยุดยิง บังเกอร์ทางซ้ายยิงออกมาบ้างแต่แล้วก็ต้องหยุดยิงอีกทั้งๆที่เพิ่งยิงออกมาได้ชุดเดียวเท่านั้นเพราะทิศทางของวิถีกระสุนก็เหมือนกันกับของปืนกลจากบังเกอร์แรกผลการยิงเหมือนกับบังเกอร์แรกคือข้ามหัวเป้าหมายไป มือสังหารคลานต่ำถอยหลังออกจากที่อย่างรวดเร็วแสงสว่างจากไฟที่กำลังโหมไหม้เครื่องบินส่องสว่างไปทั่วบริเวณทำให้มือสังหารยังไม่กล้าที่จะลุกขึ้นวิ่ง บังเกอร์ทางด้านขวายิงมาอีกเป็นชุดสั้นๆแต่กระสุนตกต่ำแสดงว่าไอ้คนยิงยิงด้วยความระมัดระวังกลัวว่ากระสุนจะเลยไปถึงบังเกอร์ฝั่งตรงข้าม มือสังหารถอยออกมาได้อีกตอนนี้ห่างออกมาเกือบ10 เมตรแล้ว บังเกอร์ทางซ้ายยิงมาบ้างแต่ผลการยิงก็ยังเหมือนกันคือไม่ถึงจุดที่ตั้งของเป้าหมายมือสังหารเงยหน้ามองเห็นรถลาดตระเวนวิ่งตัดโค้งสุดท้ายกำลังจะเข้าทางตรงเหลือระยะทางอีกประมาณ 400-500 เมตรจะมาถึงและแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น RPG ลูกหนึ่งจากด้านนอกของสนามบินวิ่งแหวกอากาศพุ่งเข้าใส่รถลาดตระเวนคันนั้นอย่างแม่นยำในขณะที่มันกำลังหักโค้ง 90 องศาตามขอบทางวิ่งของสนามบินจากจุดที่เป็นประกายไฟขับท้ายของจรวด RPG กับจุดระเบิดเมื่อกระทบเป้าหมายเป็นระยะเกือบ 300 เมตรไม่ต้องบอกก็รู้ว่านั่นคือฝีมือของลูกน้องที่สั่งให้รอคอยอยู่ณที่เดิมนั่นเองเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วมากชั่วระยะเวลาไม่ถึงนาทีที่รถลาดตระเวนวิ่งมาก่อนที่จะถึงจุดที่มือสังหารซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่อยู่พวกลูกน้องจึงตัดสินใจสกัดมันเสียก่อน ผลการยิงได้ผลเกินคาดแม้จะเป็นการยิงระยะไกลที่เกือบจะสุดระยะยิงหวังผลของอาวุธแล้วก็ตามนั่นแสดงถึงฝีมือของพลยิงว่าเข้าขั้นเพียงใดจรวดกระทบกลางเป้าหมายระเบิดตัวเองออกมาชั่วแวบเดียวของประกายไฟจากแรงระเบิดกับแสงสว่างจากไฟที่กำลังโหมไหม้เครื่องบินมองเห็นร่างของคนที่อยู่บนรถลอยละลิ้วไปบนอากาศแล้วหล่นลงมากองกับพื้นเป็นอันว่าทั้งรถลาดตระเวนทั้งพลลาดตระเวนล้วนถึงกาลอวสานทั้งสิ้น คนแม้จะยังไม่ตายแต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวออกมาทำการยิงต่อสู้ได้อีก ปืนกลจากบังเกอร์ทั้งซ้ายและขวายังคงระดมยิงมาอีกอย่างต่อเนื่องเป็นการยิงระวังแบบชุดสั้นๆแต่กระสุนเหล่านั้นไม่ได้ระคายผิวของมือสังหารอย่างพันตรีวันซาเลนแต่อย่างใดเพราะเขาถอยห่างออกมากว่า 20 เมตรแล้ว แสงไฟจากรถลาดตระเวนที่ทำท่าจะส่องตรงมายังจุดที่เขาอยู่เกิดดับวูบลงมือสังหารจึงถือโอกาสลุกขึ้นแล้วออกวิ่งทันทีคงปล่อยให้ไอ้มือปืนกลในบังเกอร์ระดมหลงยิงอยู่ต่อไป ในขณะที่ออกวิ่งพันตรีวันซาเลนยังใจเย็นและมีสติมั่นคงเขามีเวลาที่จะคิดถึงผลการปฏิบัติของมือสังหารระดับรองหัวหน้าชุดได้อีกเมื่อยังไม่มีอะไรปรากฏแสดงว่างานของเขายังไม่สำเร็จ เมื่อวิ่งไปได้ระยะกว่า 50 เมตรพันตรีวันซาเลนหยุดหมอบราบกับพื้นมองไปทางหอบังคับการของสนามบินที่ยังคงปกติอยู่สายตามองเห็นบรรดาเจ้าหน้าที่ในหอบังคับการเดินกันขวักไขว่สับสนไปหมดใจหนึ่งอยากจะเข้าไปร่วมกับมือสังหารชุดนั้นแต่อีกใจอยากจะรอดูผลงานไปก่อนแต่ในขณะที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่สงสัยก็ประจักษ์ผลออกมา เสียง RPG 2 ลูกดังขึ้นพร้อมกันตามด้วยเสียงระเบิดตัวเองของมันเมื่อกระทบเป้าหมายเมื่อสิ้นเสียงระเบิดพลันเกิดเพลิงไหม้ทันทีภาพที่เห็นคือเฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 ทั้งสองลำกำลังถูกไฟไหม้ใบพัดแบบ4ใบของลำแรกกระเด็นออกจากลำตัวลอยไปหล่นกระแทกพื้นส่วนอีกลำท่อนหางตั้งแต่ส่วนที่ติดกับลำตัวหักแล้วห้อยปล่อยให้ส่วนปลายทิ่มลงดินอย่างหมดสภาพ ด้วยเวลาที่ห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีเสียง RPG ก็ดังแทรกเข้ามาอีกประกายไฟวาบที่ห้องชั้นล่างของอาคารหอบังคับการสนามบินกลุ่มควันสีดำลูกใหญ่เต็มห้องพลันแสงไฟจากเครื่องปั่นไฟฟ้าดับวูบลง RPG อีก2ลูกจากมือสังหารเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 อัดซ้ำเข้าไปที่อาคารหอบังคับการบินที่ชั้นล่างอีกมือสังหารมีเวลาพอหลังจากที่พิชิตเฮลิคอปเตอร์ตามภารกิจเสร็จแล้วกลับมาช่วยพรรคพวกถล่มอาคารหอบังคับการบินอีกครั้ง RPG ลูกที่2ยิงเข้าใส่ชั้นบนของอาคารบ้างมือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ซ้ำเข้าหอบังคับการบินอีกพวกเขากำลังมีโอกาสเพราะยังไม่มีการต่อต้านจากศัตรูในเสียงระเบิดนั้นมีเสียงร้องของคนดังปนออกมาด้วยความจริงไม่ต้องบอกก็พอจะเดาได้เพราะแรงระเบิดในอาคารตัวอาคารเองแทบจะพังทลายลงมากองกับพื้นอยู่แล้วแล้วเพียงแค่ร่างของคนจะไปเหลืออะไร มือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ MI8 มีโอกาสเพียงเท่านั้นเพราะทั้งคู่ต้องหมอบราบลงอย่างรวดเร็วเพราะปืนกลจากบังเกอร์ทางด้านหัวสนามบินปล่อยกระสุนชุดยาวออกมาวิถีกระสุนวิ่งข้ามหัวมือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ไปอย่างหวุดหวิดไอ้มือปืนกลในบังเกอร์อาศัยแสงจากแรงขับท้ายของจรวด RPG เป็นจุดเล็งแต่ผลการยิงไม่ได้ผลเพราะระยะห่างเกือบ400 เมตร ไอ้มือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ทั้งคู่จึงต้องคลานถอยออกมาอย่างไม่คิดชีวิตถึงอย่างไรมันก็ต้องพยายามทำตัวให้ต่ำเอาไว้แล้วออกจากจุดที่ศัตรูรู้ที่อยู่แล้วให้ได้ เสียงอาก้า47ที่แหลมจนแสบแก้วหูจำนวน 3-4 กระบอกดังออกมาจากทางด้านหอบังคับการบินแสดงว่าคนที่รอดตายจากหอบังคับการบินยังสามารถออกมายิงตอบโต้ได้แต่การยิงนั้นดูจะไร้จุดหมายเพราะไม่สามารถจับจุดที่ตั้งเป้าหมายได้และมือพิฆาตหอบังคับการบินก็ได้ถอนตัวออกไปแล้วด้วย เสียงปืนจากบังเกอร์ทางด้านที่หัวหน้าขบวนการเข้าไปโจมตีก็ยังคงยิงอยู่จึงเป็นอันว่าในตอนนั้นเสียงปืนกลจาก3บังเกอร์ผสมกับเสียงอากาที่หอบังคับการบินตั้งระดมยิงพร้อมกันเสียงปืนทั้งสองชนิดดังระงมไปทั่วบริเวณแต่จะมีประโยชน์อะไรเล่าในเมื่อไอ้พลยิงมันมองไม่เห็นเป้าหมายดังนั้นการยิงในตอนนั้นจึงเป็นการยิงเพื่อป้องกันที่ตั้งเสียมากกว่าที่จะเป็นการยิงเพื่อสังหารหรือทำลายศัตรู ชุดสังหารของขบวนการกู้ชาติทั้งสองถอนตัวอย่างรวดเร็วกลับมารวมกับพรรคพวกณจุดเดิมแล้วถอนตัวออกจากพื้นที่โดยการนำทางของเท่าเหมออย่างเร่งด่วนทันทีแม้ว่าเสียงปืนจากพวกป้องกันสนามบินจะยังคงดังอยู่ตลอดเวลาก็ตาม เวลาตอนนั้นเพิ่งจะตี 3พวกขบวนการกู้ชาติมีเวลาเหลือเฟือสำหรับการถอนตัวที่ไม่มีศัตรูติดตามแบบนี้ภารกิจครั้งนี้ของพวกขบวนการกู้ชาติชุดของพันตรีวันซาเลนได้รับความสำเร็จเกินคุ้มเสียอีกแต่ภารกิจของพวกเขายังไม่เสร็จสิ้นยังมีศัตรูอีกมากมายที่กำลังรอการไปเยือนของเขาและเขาก็กำลังไปเยือนมันด้วย